ผู้สูงอายุที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเตรียมรับเงินโอนเข้าบัญชีช่วงวันที่ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม กันยายน สองห้าหกเจ็ด นี้ ซึ่งเป็นเงินพิเศษที่ภาครัฐโดยกระทรวงการคลังจะโอนให้กับผู้สูงอายุที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ ก็จะได้รับสูงสุดคนละ สามร้อย บาทตามเกณฑ์อายุนะครับ ซึ่งวันที่ สิบเอ็ด กันยายน หกเจ็ด จะโอนให้กับผู้ที่เกิดก่อนวันที่ หนึ่ง มกราคม สองสี่เก้าห้า วันที่ สิบสอง กันยายน หกเจ็ด โอนให้กับผู้ที่เกิดระหว่าง หนึ่ง มกราคม สองสี่เก้าห้า ถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองห้าศูนย์หนึ่ง และวันที่ สิบสาม กันยายน หกเจ็ด โอนให้กับผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ หนึ่ง มกราคม สองห้าศูนย์สอง ถึง สามสิบเอ็ด สิงหาคม สองห้าศูนย์เจ็ด นะครับ ก็ได้รับ หนึ่งร้อย ถึง สามร้อย บาทตามเกณฑ์อายุนะครับ ซึ่งถ้าเกิดก่อนวันที่ หนึ่ง กรกฎาคม สองห้าศูนย์เจ็ด จะได้รับ สามร้อย บาท เกิดระหว่าง หนึ่ง ถึง สามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองห้าศูนย์เจ็ด ได้ สองร้อย บาท และเกิดระหว่าง หนึ่ง ถึง สามสิบเอ็ด สิงหาคม สองห้าศูนย์เจ็ด ได้ หนึ่งร้อย บาท เงินโอนเข้าบัญชีธนาคารอะไรก็ได้ที่ผูกพร้อมเพย์กับหมายเลขบัตรประชาชน สิบสาม หลักไว้แล้ว มีข้อสงสัยเพิ่มเติมสามารถนำบัตรประชาชนไปตรวจสอบสิทธิ์ที่ธนาคารกรุงไทยทุกสาขา